สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับช่องนิวจักรินนะฮะ ฝนตกฟ้าร้องเราก็ไม่ได้กู้จอนะครับ เพราะว่าเราทำตั้งไว้เลยนะครับ เผื่อเสร็จเราก็จะได้ฉายกันเลยนะครับผม ยังอยู่บริเวณเดิมนะครับผม อันนี้เพิ่มจาก 5 หลักเป็น 6 หลักนะครับ เพราะว่าสั่งจอ 7 เมตรมานะครับผม จากเสี่ยสมศักดิ์ เกตกุลนะฮะ ยังไม่เสร็จนะฮะ จอยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จจะฉลองเลยนะครับ ตู้เสียงกลางครบเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ มาครบเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับ บ้านหนองบกนะครับ ท่านใดสนใจมีงานว่าจ้างติดต่อได้นะครับผมนะฮะ ราคาเริ่มต้นที่ 8,000 บาทถอยลงมานะครับผม <laughs> 8,000 บาทถอยลงมานะฮะ นี่นะครับ อยู่บ้านหนองบกนะฮะ ก็ขอเป็นน้องใหม่นะฮะ ในชมรมหนังก็แล้วกันนะครับ พี่น้องทุกท่านนะฮะ คุณพี่ทุกท่านนะฮะที่ทำมาก่อนนะฮะ ก็ขอน้อมรับ ขอเข้าเป็นสมาชิกในหนังของท่านด้วยนะครับผมนะฮะ ทำด้วยใจรักนะครับผม วันนี้ก็มาดูโครงสร้างวิธีฉายนะครับ ก็ทำวันละนิดวันละหน่อย เพราะว่ามีธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับ ว่างจากธุรกิจส่วนตัวเราก็มาทำหนังต่อนะครับ นี่ก็วิธีฉายก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ <laughs> ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ทำเรื่อยๆนะครับ นะครับ โทรมาสอบถาม โทรมาเล่นกันที่ 0933736126 นะครับ อยู่บ้านหนองบกนะครับ ก็ขอพี่น้อง กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทุกท่านนะฮะ นะครับผม เพราะเนื่องจากเป็นหนังน้องใหม่นะครับ กำลังทำขึ้นนะครับผม ใช้ตู้แปดใบนะครับผม นะครับ ลำโพงเสียงกลางก็แปดนะฮะ เบสก็แปดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงจะแบบไหนออกมาแบบไหนนะครับ ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้ลอง วันนี้ก็ไปสั่งลำโพงมาแปดใบเหมือนกันนะครับ แต่ยังขาดอีกสี่ เพราะที่ของที่ร้านหมดนะครับ เดี๋ยวรอทางร้านโทรมาบอกนะฮะ เดี๋ยวเราไปรับนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นดีเจนะครับผม นั่งอยู่นะฮะ ทางนู้นนะฮะ นะครับ ดีเจนะฮะ รอวันหนังเราครบสมบูรณ์นะครับผม ก็จะบรรเลงกันเลยนะครับ
พร้อมจะประชาสัมพันธ์
นะครับ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องดูนะครับ ก็น่าจะเดือนมีนานะฮะ ก็คงจะได้ฉายแน่นอนนะฮะ เดือนมีนานะครับ นี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเครื่องใช้ของ <laughs> หน่วยไหนมาใช้ก่อน <laughs> ยืม <laughs> นะครับ นี่นะครับผม เป็นจอ 8 เมตรนะครับผมพี่น้องนะฮะ ทำแค่นี้พอนะครับผม ไม่มีการขยายไปกว่านี้อีกแล้วนะครับผม หยุดที่จอ 8 เมตรนะครับ พี่น้องนะครับ จอใหญ่กว่านี้เราไม่ได้ทำนะครับ ทำแค่นี้ ทำแค่กำลังของบุคลากรเรานะครับผม เพราะว่าบุคลากรเรามันน้อยนะครับ นี่นะครับผม มีงานสมโภช มีงานอะไรก็ติดต่อได้นะครับผมนะฮะ อยู่ที่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ จอนะของเราเป็นมุกหลังฟ้านะครับผมนะฮะ มุกหลังฟ้านะครับ สั่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูดอกลำโพงก่อนนะครับ เปลี่ยนออกจากคาแนะนะครับผม เป็นของ ASS นะครับ แปดดอกนะฮะ FC ท่านใดที่เคยเล่นหนังก็แนะนำด้วยนะครับ แต่อันนี้เราทำตามงบนะครับผม ทำตามมีตามเกิดนะครับ เป็นหนังน้องใหม่ ฝากด้วยนะครับ ทุกๆ ท่านนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหนังน้องใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ไว้คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องจากชมรมหนังจอเล็กนะฮะ ขอฝากเป็นสมาชิกกับทุกท่าน คุณพี่หรือรุ่นพี่รุ่นคุณพ่อด้วยนะครับผม ทุกท่านเลยที่ทำก่อนนะฮะ อันนี้หนังน้องใหม่จริงๆ นะครับ มีอะไรผิดพลาด คำพูดอะไรผิดพลาด ต้องขอกราบขอโทษขออภัยในจุดนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ